ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดเรื่องที่มีสาระ วันนี้ขอเสนอเรื่องเกี่ยวกับช้างนะครับ ช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของคนไทยนะครับ ช้างจะมีขนาดและลักษณะรูปร่างแตกต่างกันออกไปตามชนิดของสายพันธุ์ อวัยวะที่สำคัญอย่างหนึ่งของช้างคืองวง งวงคือจมูกของช้าง เป็นอวัยวะที่น่าอัศจรรย์มากที่สุดนะครับ เพราะใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง เป็นทั้งจมูกมือนิ้วท่อดูดน้ำดูดฝุ่น ไม่มีกระดูกอยู่ภายใน แต่มีกล้ามเนื้ออยู่เป็นจำนวน สี่หมื่น มัด โอ้แม่เจ้า เยอะโคตรโคตร มีลักษณะอ่อนนุ่ม สามารถหยิบจับสิ่งของที่มีขนาดเล็ก หรือทำให้งวงแข็ง เอ๊ะ สงสัยละสิ จงยิจงทาโอ้ขอโทษครับ จนยกท่อนซุงที่มีน้ำหนักเป็นร้อยกิโลกรัมได้ งวงสามารถรับกลิ่น อ่ะ ใช่เหรอ และสัมผัสกลิ่นของคน อ่า เริ่มสงสัยแล้วสิ ที่อยู่ห่างไกลออกไปได้หลายกิโลเมตร ช้างตาบอดใช้งวงนำทาง งวงยังดูดน้ำมาพ่นเข้าปาก หรือพ่นรดตัวเพื่อคลายความร้อนจากแสงอาทิตย์ได้ประมาณ สิบ ลิตร โอ้ น้ำอยู่ในงวงช้างถึง สิบ ลิตรเลยเหรอ แม่เจ้า เมื่ออารมณ์ไม่ดีช้างจะใช้งวงเป็นอาวุธ ฟาดสะบัดรัดและกดกระแทก เวลาช้างวิ่งไล่ศัตรูจะม้วนงวงไว้แน่นเพราะกลัวงวงจะได้รับบาดเจ็บนั่นเองนะครับ ก็นี่คือสาระเล็กๆน้อยๆครับจากน้องโมดครับที่เอามาเล่าสู่กันฟังนะฮะ ขอบคุณที่รับฟังครับผม เจอกันไว้ในสาระเรื่องหน้านะฮะ ขอบคุณครับ